สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ภูมิใจเสนอ สาธารณสุขเพื่อประชาชน โรงพยาบาลแพร่มีผู้ป่วยผ่าตัดจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน รายต่อปี และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ในจำนวนนี้เป็นผ่าตัดเล็กร้อยละสี่สิบ ผลจากการปฏิรูประบบเขตบริการสุขภาพ โรงพยาบาลแพร่จึงกระจายการผ่าตัด และเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลชุมชนเข้าทำการผ่าตัด ทำให้ประชาชนใช้บริการใกล้บ้าน และไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปผ่าตัดในเมืองอีกต่อไป การปฏิรูประบบเขตบริการสุขภาพที่โรงพยาบาลแพร่ ซึ่งอยู่ในเขตบริการที่หนึ่ง สามารถลดคิวรอคอยการผ่าตัดขนาดเล็ก ซึ่งต่อปีมีจำนวนกว่า หกพัน ราย ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยโรคนิ้วล็อก พังผืดทับเส้นประสาทที่มือ และปลอกหุ้มเอ็นอักเสบที่ข้อมือ จากผู้รอคิวการผ่าตัดจำนวนมาก และจำนวนห้องผ่าตัดที่มีจำกัด ส่งผลให้ผู้ป่วยต้องรอคิวการผ่าตัดเป็นเวลานาน ประกอบกับโรคดังกล่าวสามารถผ่าตัดเล็กได้ โรงพยาบาลแพร่จึงได้กระจายการผ่าตัดสู่โรงพยาบาลชุมชน และเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลชุมชน ด้วยการเป็นพี่เลี้ยง ร่วมกันพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ ส่งเสริม และพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มมากขึ้น
เริ่มต้นด้วยการมีการผ่าตัดทางมือสัญจรนะครับ ไปที่โรงพยาบาลต่างๆเจ็ดโรงพยาบาลทุกแห่งเลยฮะในในจังหวัดแพร่
มารักษาที่โรงพยาบาลเด่นชัยค่ะ ถ้าเราจะไปที่ในเมือง มันก็ไปลำบากนะคะ มันไม่สะดวกไป
จากผลการปฏิรูประบบเขตบริการสุขภาพนี้เอง ทำให้ปัจจุบันประชาชนในเขตจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียง มีความสะดวก สามารถเข้าถึงบริการ และได้รับการผ่าตัดในโรงพยาบาลชุมชนใกล้บ้าน ทำให้ประชาชนมีความพึงพอใจในการรักษา ได้รับการผ่าตัดเร็วขึ้น กลับมาดำรงชีวิตและประกอบอาชีพได้อย่างเดิม